โอเค
เออโอ้โหจบหล่อด้วยอ่ะ
อีกนิดนึงอีกนิดหน่อย
เออโอ้โหเท่เลยอ่ะ
อ่า ชูขึ้นอย่างนี้ได้ไหมจบนี้เลย หนึ่งสอง
เออเหอบูมทำได้อยู่แล้วล่ะ
มาเลย สุดยอด่
นี โอ้โหแจ๋วอ่ะ แจ๋วมากบูม
ร้อยหนึ่ง ร้อยแล้วร้อยแล้วเร็วต่อ
โอ้ยร้อยหลาแล้วเร็ว
เยี่ยม
โอ้โหจบหล่อมากอ่ะ
แค่นี้โอเคแล้วบูม มาเร็ว มองที่ธงสีส้มนะ บินเท่ๆดี ดีมาก
โอ้ยอยากแข่งอ่ะ
มันยังเดินไม่เต็มเท่านั้นเองบูม
ตอนได้ยังอ่ะ
ถ้าหนูมองลูกกอล์ฟนะ
อยากแข่งอ่ะ
หมดฐานนี้ไป พักเลย แต่มี่เร็วหมดฐานนี้ไปพักกับพี่บูมเร็ว
เออโอ้ยจบหล่อมากเลย
เอาเลยหมดฐานนี้พักกับพี่บูมนะเอาปะ
โยกไปนิดนึงนะบูม
อยากแข่งอ่ะ
ตัวบนน่ะ
อ่ะแข่งเลยไปแข่งก็ต้องนิ่งด้วย เฮ้ยสุดยอด
โอ้ยน้องพงษ์ดีมากเลยลูก
แต่มี่เจ๋งมาก
ทำไมแซมมี่ตีเร็วอ่ะ
อ้าว
เร็วมาก
ไม่เป็นไรน้องเขาเร็วก็ไม่เป็นไรอีกหน่อยเขาอายุเท่าหนูเขาก็ช้าลงเอง เพราะว่าแซมมี่จะแก่ขึ้น
ดีมากพงษ์เก่ง
ถูกป่ะ แซมมี่จะแก่ขึ้นไงเพราะตอนนี้แซมมี่หกขวบพอเจ็ดก็แก่แล้วก็จะช้าลงอย่างนี้
อ่าไหนน้อง ไหนน้องบูมขอใกล้ช็อตหนึ่งแล้ว
ใช่ไหม
ช็อตหนึ่ง
เจ๋งมากน้อง
เออโอ้โหจบหล่อมาก